โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับก็ตอนนี้เรามาถึงตลาดน้ำคลองแหนะครับ สังเกตบรรยากาศรอบๆนะครับผม ครับเป็นบรรยากาศนะครับของตลาดน้ำที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี 2548 นะครับผมโดยอบตของคลองแหนะครับ เป็น ลักษณะของตลาดน้ำก็คือมีแม่ค้านะครับ แล้วก็เอาเรือแล้วก็นำสิ่งของต่างๆมาขายครับผม สังเกตดูนะครับ จะมีร่มสีสันสวยงามต่างๆนะครับ ผู้คนมากมาย มาเลือกสรรกินนะครับ เป็นบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งที่บ่งบอกความเป็นไทย นะครับผม บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีจักรยานน้ำนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เป็นจักรยานน้ำ นะครับสำหรับคนที่มีคู่หรือว่าอยากจะ ได้รับความโรแมนติก นะครับ ก็มีให้บริการที่ตลาดน้ำคลองแหนะครับ เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ใครยังไม่เคยมานะครับ ก็ อยากให้ลองมาสัมผัสนะครับ กับบรรยากาศ เบาๆอย่างนี้นะครับเปิดตั้งแต่ประมาณบ่าย 3ครับผมจนถึงประมาณ2 ทุ่มนะครับเย็นๆกินอาหารกินเบาๆนะครับ
อืม
ผมเราก็มาถึงนี่ใช้เวลาจากมัสยิดกลางประมาณ10 นาทีนะครับ ปั่นจักรยานมาก็แบบชิลๆสบายๆอากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นะครับ ผม
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
ไม่ค่อยร้อนมาก นะครับ ผม
ครับ
ก็เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับ ว่ามีอะไรขายกันบ้าง
โอเคครับแล้ว
นะครับสมาชิกของเราเป็นไงบ้างครับ
ซู ซูตรงนี้เรามาถึงที่ไหนแล้วซู
ตลาดน้ำคลองแห
ครับ
อิจฉาตัวเอง สวยมาก
<laughs>
สวยจริงๆสวยจริงๆ
ทำได้ยังไงคิดได้ยังไงนะครับทริปนี้ เป็นแปลกทริปแปลกกับ ที่อะไรนะทริปที่ผ่านมา
ที่เรา
คือว่าอะไรที่เขาทำไม่ได้เราอยาก
ไป
อืมอืมอืม
ทำอ่ะ เชื่อไหมอ่ะตัวเอง เชื่อดิ
ไม่เชื่อ
ทำไมถึงไม่เชื่อครับ อะไรที่ทำให้คิดว่าไม่เชื่อ
ว่า
ในความคิด ที่ว่าอะไรที่เขาทำไม่ได้เราทำได้
มา ยางงอกกูเวลา
ต้องทำให้ได้
อือหือ โอเคครับปั้ง ว่าไงทริปนี้ มาถึงที่นี่ที่ไหน
ถ้าที่นี่คือเขาเรียกว่าตลาดน้ำคลองแหนะครับ
อือหือ
ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอันดับต้นๆของจังหวัดสงขลาหรืออำเภอหาดใหญ่นั่นเองนะครับ
อือหือ อือหือ
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับ ทีมโรงพยาบาลจะนะของเรานะครับ ซึ่งตั้งชมรมได้ ไม่กี่วันเอง แต่พวกเรา
ยังมีแล้วเหรอชมรม
ก็มีแล้ว <laughs>
<laughs> ยังไม่ตั้งชมรม
ไม่ตั้งชมรมโอเค ก็กลับไปก็เราก็จะประสานตั้งชมรมนะครับเราจะขออนุญาตผอ.เนาะ
ครับ อือหือ
ถ้าไม่น่าเชื่อนะครับว่า ทีมโรงพยาบาลของเรานะครับ
อืม
มาถึงคลองแหได้นะครับ
อือหือ ครับ
ก็
แล้วต่อ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งพวกเราก็จะไปพิชิตต่อที่เขาโคขงนะครับแล้วก็ติดตามตอนต่อไปครับ
<laughs> โอเคครับ ต่อ ครับสำหรับรอบนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ